สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่วัดมหาธาตุเจดีย์นะครับหรือวัดท่าฉลอง เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลครับครั้งหนึ่งได้มาที่ภูเก็ตนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาที่จังหวัดภูเก็ต นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาที่จังหวัดภูเก็ต เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะครับเพื่อกราบไหว้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ ชาวต่างชาติก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในช่วงนี้ ก่อนเข้าไปข้างในเราก็ถอดรองเท้าก่อนนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศข้างในนะครับทุกคน จะมีชั้นบนด้วยนะครับ มีชั้นบนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะครับ ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่สามนะครับบรรยากาศด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบบริเวณวัดนะครับทุกคน ชั้นที่สามนะครับก็จะเป็นชั้นสุดท้ายนะครับแล้วก็ลมก็แรงมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะชมจุดต่อไปกันนะครับทุกคนนี่ก็คือจุดแรกที่เรามานะครับ นี่คือชั้นสุดท้ายนะครับชั้นที่สี่ คุณพงศักดิ์กี่นาทีครับ โอ้โอ้ครับครับ เดี๋ยวเราจะชมจุดต่อไปกันนะครับทุกคน คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลา สิบนาฬิกาแล้วนะครับ
เนี่ยออกไปถ่ายด้านนอก
คนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเจ้าวัดครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้กับที่เรา ขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ยังสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังไม่ให้เข้าไปนะครับทุกคน จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดจำหน่ายของที่ระลึกนะครับทุกคน ก็จะมีอยู่หลายราคาเลยนะครับ เอาอะไรบ้างครับ
นี่ค่ะรสชาติค่ะ
ไหว้พระใช่ไหมครับ จุดที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่จำหน่ายของที่ระลึกนะครับ ก็จะมีอยู่หลายราคาเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ซื้อดอกไม้ไหว้พระก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ต้นไม้ตรงนี้ตกแต่งสวยงามมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินชมจุดต่อไปกันนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ก็กว้างขวางเลยนะครับทุกคน ถ้าใครที่มาภูเก็ตนะครับ ก็สามารถที่จะมาวัดนี้ได้นะครับ แล้วก็มากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ ไม่รู้เลยครับ เมื่อกี้เห็นเขาจุดจุดเสียงดังมากเลยครับตรงนี้ ตรงข้างในนะครับ ทุกคนก็จะเป็น อนุสาวรีย์หลวงพ่อวัดฉลองนะครับ ก็จะอยู่ข้างในนะครับ ก็ไปกราบไหว้บูชากันได้นะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ทุกคนวันนี้ไม่ร้อนมาก นี่ก็คือบรรยากาศรอบบริเวณวัดนะครับ ทุกคนตอนนี้ชาวต่างชาติก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แมวน่ารักมากเลยครับ
ตัวนั้นแก่แล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินชมจุดต่อไปกันนะครับทุกคน ตอนนี้คือหิวน้ำมากเลยครับทุกคน นี่คือบรรยากาศนะครับทุกคน ตรงนี้คือจุดแรกนะครับที่เราเดินไป ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ขายเสื้อผ้านะครับทุกคน ซื้อเป็นของฝากที่ระลึกได้นะครับ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ อ๋อ สวยดี
ป้า เข้าห้องน้ำไหม
ตอนนี้ก็จะมี มะพร้าวขายด้วยนะครับทุกคน คือเสื้อหนึ่งตัวนะครับทุกคน ตัวละสองร้อยบาท เดี๋ยวเราจะเดินหาที่พักนะครับ เดินนานแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ได้เสื้อหนึ่งตัวนะครับ ทุกคนสวยมากเลยครับ ราคาสองร้อยบาท ได้อะไรบ้างครับ
โอ้น้ำมะพร้าวอร่อยมากเลยค่ะ
ที่ว่าพวงกุญแจตรงนั้นน่ะมันสวยดี
ได้แล้วคะนี่เสื้อเหรอ
พวงกุญแจพวงกุญแจมันเป็นรูปหอยอะไรแบบเนี้ยมันน่ารัก
ได้เสื้อครับ รูปหอย
มันเก๋ดีใช่มันเขาขายถุงละสองร้อย
ไปยืนตรงไหนคะ ไม่ได้แดดเหรอ
ต้องขยับไปอีกครับ เพราะมันเห็นป้ายตรงนั้น เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะครับ
ไม่เสร็จเลย อุ้ยแดดก็ส่องเลย เป็นลมค่ะ
ขึ้นรถเลยไหมครับ ถ่ายรูปให้พี่ๆนะครับ ทุกคนจะได้เก็บภาพบรรยากาศเป็นที่ระลึกไว้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังที่จะรอรถทัวร์มารับนะครับ รถทัวร์อยู่ตรงไหนครับ เขานัดกี่โมงครับ
เขาก็ให้เวลาสามสิบนาที
สามสิบนาทีน่าถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปรถกัน ครั้งแรกที่มาภูเก็ตไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ มาภูเก็ตครั้งแรกค่ะภูเก็ตสวยมาก
ครับ
เป็นคือเป็นจังหวัดที่ ก็คิดว่าอยากอยากมาอยู่แล้วตอนนี้
พี่กับภูเก็ตอะไรสวยกว่ากัน
อ๋อพี่ค่ะ
สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายเสื้อผ้าอีกมุมหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถก่อนนะครับทุกคน ใครที่มีโอกาสมาที่ภูเก็ตนะครับ ก็สามารถที่จะมาไหว้พระที่วัดนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ไม่เห็นเลย